รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพฉลองครบรอบ สิบแปด ปี จัดแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่าง วี ไอ พี RMUTK และ Singha All Star
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ จัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ ระหว่างทีม VIP RMUTK นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิชัยจันมณี อธิการบดี และทีม Singha All Star นำโดยเต่าสมชายเข็มกลัด ณ สนามกีฬา ยู ที เค Stadium มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ สิบแปด ปี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับบุคลากร และนักศึกษาได้มีสุขภาพที่แข็งแรง สานสัมพันธ์มิตรภาพ ความสามัคคีกันในองค์กร ตลอดจนเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่า และกลุ่มเครือข่ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ธิติรัตน์แสงบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน